สวทช จับมือคพใช้นวัตกรรมการจัดการสิ่งแวดล้อม ลุยลุ่มน้ำกก ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สวทช โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ นาโนเทค ร่วมมือกรมควบคุมมลพิษ คพใช้นวัตกรรม ChemSense อุปกรณ์เซ็นเซอร์เคมีไฟฟ้าสำหรับตรวจวัดโลหะหนัก เช่นแคดเมียม ตะกั่ว ปรอท และสารหนู ได้แบบเรียลไทม์นำร่องในลุ่มน้ำกกจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเฝ้าระวังมลพิษทางน้ำและป้องกันได้ทันเวลา พร้อมเป้าหมายเพิ่มการเข้าถึงน้ำสะอาดกว่า สองหมื่นสี่พัน ครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์ดรชูกิจ ลิมปิจำนง ผอ.สวทช ระบุว่า ความร่วมมือนี้จะเร่งให้การวิจัยเข้าถึงประชาชนจริง ขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน ดรอุรชารักตานนท์ชัย ผอ.นาโนเทค เผยว่า ChemSense ให้ผลตรงกับการทดสอบในห้องแลบ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการใช้เทคโนโลยีในพื้นที่จริง ขณะที่นางสาวปริยาพรสุวรรณเกต อธิบดีคพย้ำว่า ต้องบูรณาการเทคโนโลยีทันสมัย เพื่อแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
ก็ในภาคของสวทช โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ก็ทำงานกับกรมควบคุมมลพิษนะคะ ที่เรียกว่าเป็นสคพในแต่ละพื้นที่นะคะ ในการที่ลงไปในช่วยในเรื่องของการ พัฒนาบำบัดคุณภาพของน้ำนะคะ โดยใช้เทคโนโลยีนาโน ในขณะเดียวกันเราก็นำเรื่องของการตรวจวัดคุณภาพน้ำด้วยนะคะ โดยที่หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยสามารถจะ ตรวจไม่ว่าจะเป็นน้ำกลุ่มอุปโภคบริโภคว่ามีการปนเปื้อนของโลหะหนักหรือเปล่านะคะ รวมจนถึงภาวะ วิกฤตในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในกลุ่มของสารปนเปื้อนทดสอบในเรื่องของการนำระบบเซ็นเซอร์ไปใช้ในการตรวจวัดซึ่งสามารถเห็นผลได้ทันทีค่ะ แล้วก็เทียบกับแลบมาตรฐานของทางกรมควบคุมมลพิษด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีการประเมินในแต่ละจุดในพื้นที่นะคะ โดยใช้ ดูในเรื่องของความเป็นพิษนะคะ โดยใช้เรื่องของปลาม้าลายนะคะ หลังจากการนำเรียนในส่วนของผลร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษต่อไปเชิญค่ะ
ค่ะในของคพเองนะคะทางนาโนเทคนะคะก็ได้ไปร่วมลงพื้นที่นะคะกับทางกรมควบคุมมลพิษนะคะที่เชียงใหม่และก็เชียงรายแล้วก็นำเครื่องมือที่ วิจัยโดยทางนาโนเทคนะไปทดลองใช้งานแล้วนะคะซึ่งก็พบว่าผ่านมาตรฐานที่เป็นเทียบเคียงกับหลักของกรมควบคุมมลพิษนะคะก็เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือที่สามารถจะบอกผลได้เลยทันทีนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีการตั้งศูนย์ช่วยให้ความรู้กับประชาชนนะคะที่เชียงใหม่และก็เชียงรายก็ประชาชนก็เอาน้ำมาให้เราตรวจนะคะก็ทางนาโนเทคก็ไปช่วยเรานะคะในการที่เอาน้ำมาแล้วก็ตรวจเจอเลยว่าเออมันมีสารหนูหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะประชาชนก็สบายใจถ้าตรวจไม่เจอค่ะ
เราลงตรวจทั้งหมด
คือถ้าเป็นของกรมควบคุมมลพิษเราตรวจมาตั้งเรามีสถานีตรวจวัดคุณภาพอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ว่าที่เรามาเจอสารหนูเนี่ยเมื่อปลายปีเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วก็เรามาเจอที่เดือนกุมภามีนาเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันก็ยังเจออยู่ค่ะค่ะ
ลงพื้นที่ไปสอง สองครั้งค่ะ ก็จะมีที่สคพหนึ่งเชียงใหม่นะคะ แล้วก็มีการสุ่มตรวจร่วมกับทางกรมควบคุมมลพิษค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็ผลก็ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ สามารถเทียบเคียงกับมาตรฐานการตรวจจากห้องปฏิบัติการได้นะคะ ภาพของสวทช โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ เรามีเทคโนโลยีแต่ว่าถ้าเราไม่มีพันธมิตรที่เป็นหน่วยงานรัฐอย่างกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเทคโนโลยีก็จะไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็ คิดว่าเรายินดีค่ะที่ทำงานทั้งในภาพของการตรวจประจำปีนอกเหนือจากการตรวจกลุ่มของสารหนูที่ในภาวะวิกฤตนะคะ ก็จะมีเรื่องของชุดตรวจที่สามารถจะตรวจได้โดยใช้เครื่องแต่ว่าดูสีนะคะ จะเป็นกลุ่มโลหะปนเปื้อนที่เราก็ไม่อยากให้ปนเปื้อนในกลุ่มของน้ำอุปโภคบริโภค เช่นกลุ่มของทองแดงเหล็ก นะคะ กลุ่มของโครเมียมเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่เราทำงานกับในพื้นที่สคพหลายจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสคพสงขลานะคะ โซนขอนแก่นอุดรธานีมหาสารคามเป็นต้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็น จากที่ได้มีการหารือกับทางกรมว่าเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคก็จะลงพื้นที่ไปก่อน ค่ะ ก่อนจะขยายผลไปที่ทั่วทุกจังหวัดนะคะ
ล่าสุดนะคะก็ค่าก็ยังเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือยังพบสารหนูอยู่ในลำน้ำทุกทุกจุดที่เราตรวจวัดนะคะ ก็อันเนี้ยถึงบอกว่าสิ่งที่ สิ่งที่จะต้องให้นาโนเทคไปช่วยก็คือประชาชนเขาก็กังวลว่ามันปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยถึงต้องเอาเครื่องมือที่สามารถแปลผลได้ทันทีเลย สามารถแสดงผลได้ทันที แล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลที่ไป support กับทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องไปเจรจาต่อไปต้องเร่งเจรจา เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ฝากถึงประชาชนนิดนึงในพื้นที่ค่ะเพราะหลายคนก็ยังกังวลอยู่ค่ะ
ก็ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำเนี่ยแหละค่ะ ก็ บอกว่าเอ่อน้ำเนี่ยเราต้องหาน้ำสะอาดให้กับทางประชาชนได้ใช้ ซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็จะหาน้ำไปให้ เพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำก่อน แล้วก็เอ่อทางจังหวัดเชียงรายกับจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยเขาก็ไปให้คำแนะนำอยู่แล้วว่าเอ่อสามารถใช้น้ำได้ไม่ได้ แต่ว่าเนื่องจากเชียงรายเขามีประปา มีประปาซึ่งซึ่งได้มาตรฐาน แต่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งทางนาโนเทคเนี่ยค่ะก็จะไปช่วยในการที่จะไปบำบัดให้น้ำนั้นได้ตามมาตรฐานด้วยค่ะ